ครับสวัสดีครับ กินสะใจทำใจฝันนะครับ วันนี้ผมมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านแม่นกเอี้ยงนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกำลังลวกเส้นอยู่ อันนี้เปิดนานยังครับ
เปิดได้ห้าปีแล้วจ้ะ
โอ้เปิดได้ห้าปีแล้วนะครับ ฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงอร่อย
<laughs> พออยู่ได้
ครับพออยู่ได้เนาะ อันนี้เป็นเนื้อบดใช่ไหมครับ
เป็นหมูจ้ะ
เป็นเป็นหมูบด
หมูเด้ง
ครับ อ๋อหมูเด้ง
เขาชอบ
ทำเองใช่ไหมครับทำเอง
ถ้าซื้อเนื้อเขา
อ๋อครับแล้วก็มาปรุงรสเอง
จ้า
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ เข้ากับบรรยากาศร้อนๆ แม่ค้ากำลังทำ
ยิ่งร้อนยิ่งกินนะจริง
วันนี้ผมสั่ง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เส้นหมี่ กลิ่นน้ำซุปนี่หอมโชยลงมาเลยนะครับ ถ้าท่านใดอยู่แถวอำเภอหนองหินนะครับ ก็ จะเป็นซอย อ่าเข้ามาทาง ทางไหนล่ะมาทางคุนหมิงเมืองไทยนะครับ ถ้ามุ่งหน้ามาทางคุนหมิงเมืองไทยก็จะมีซอยเลี้ยว ขวาเข้ามานะครับ ประมาณ ร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับบรรยากาศร้าน สีสันนะครับ สวยงาม มาแล้วนะครับ ชิ้นหมูเด้ง ผมก็ได้ครับคุณครับ ต่อไปก็ ชิมนะครับ สีสันนี่น่าทานมากนะครับ ก็จะมีเครื่องปรุงให้อย่างนี้นะครับ ก็จะมีพริกป่น
หลายหอนบ่สาว
มีน้ำตาลนะครับ
มีหลายหอนบ่สาว
แล้วก็มี
เขาบ่
นี่นะครับน้ำส้ม
อืมเขา กัน
สายชู
รถรถทุกตาย
น้ำส้มสายชู แล้วก็ ซอสพริก
พี่น้องเขาขาย
ครับ ซอสพริก
พี่น้องแซ่บเวอร์ ขายขายกันเลย
ก็ กะปินะครับ ผมจะลองชิมดูก่อนว่า
นี่เขาก็
จะต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมนะครับ
โค้งไปหลายเพื่อผู้ใดเหมาเขา
เสียงเบาหน่อยนะครับ เพราะเมื่อคืน นอนดึก เช้ามาก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่
ก็ทำข้าวของด้วย
ครับก็จะมีผักให้ด้วยนะครับ มีผักเป็นเครื่องเคียง ก็จะมีพริกเผา เป็นเม็ดๆพริกอ่อนๆพริกอ่อนเผาแล้วก็ ผักมีโหระพา มี ถั่วงอกนะครับ อืม แค่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะครับ อร่อยมาก นี่นะครับหมูเด้ง สูตรอร่อย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นหมี่ อืมอร่อย เปรี้ยวจัดจ้าน โอเคครับชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ กินสะใจตามใจฝันนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ